วันนี้นะครับพี่การก็มีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับแซกโซโฟนมาแบ่งปันนะครับพอดีนั่งเช็คเครื่องอยู่ก็สังเกตเห็นได้ว่าตัวแซกโซโฟนของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นทรงกรวย ข้างบนเล็กนะครับแล้วพอไล่มาเรื่อยๆข้างล่างมันใหญ่พอเห็นแบบนี้แล้วทำให้พี่คิดได้ว่าเฮ้ยเวลาเราเล่นเนี่ยโน้ตข้างบนกับข้างล่างที่เรากดอ่ะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับลมนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับโครงสร้างเครื่องถูกไหมข้างบนมันเล็กข้างล่างใหญ่ข้างล่างก็น่าจะใช้ลมมากกว่าถูกไหมครับตอนที่เราเป่าโน้ตซอลลาทีเนี่ยมันเป่าง่ายนี่หว่าเพราะว่าอะไรอ๋อท่อมันเล็กนะครับแล้วก็ระยะทางจากตรงเนี้ยถึงตรงนี้ มันไม่ไกลมากนะครับทำให้เราเป่าง่ายแต่พอบางครั้งเราเป่าโน้ตฟามีเรโดแล้วนะครับเสียงมันก็แกว่งเสียงมันบี้เสียงมันแบนนะครับเนื่องจากอะไรเพราะว่าเราใช้ลมไม่เหมาะกับลักษณะของท่อนั่นเองท่อมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมลมเราก็ต้องมากขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเพื่อให้มันเหมาะสมกับลักษณะของท่อเพราะฉะนั้นนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเป่าเสียงต่ำแกว่งหรือเสียงฟามีเลและเสียงบี้แบนอ่ะลองแก้ปัญหาเรื่องลมตรงนี้ดูพอพี่เข้าใจเรื่องตรงนี้แล้วอ่ะเสียงดีขึ้นทันทีเลยนะครับว่าเพิ่มลมให้มันเหมาะกับลักษณะตัวท่อเนี่ยพอเรามาสังเกตแบบฝึกหัดนะครับก็สังเกตได้ว่าพวกโน้ตสูงๆไปหาโน้ตเสียงต่ำเนี่ยเขามักจะใส่เครื่องหมาย crescendo นะครับจากเบาไปหาดังให้เพื่ออะไรเพื่อให้เราฝึกลมให้เป็นธรรมชาติตามเครื่องนั่นเอง เป่าแบบฝึกหัดแบบนี้มันไม่ได้มีความเพราะอะไรเลยนะครับซึ่งแบบฝึกหัดแบบเนี้ยมันมีวัตถุประสงค์เดียวคือทำให้ลมของเราแข็งแรงนะครับให้มันเหมาะสมกับโครงสร้างของเครื่องแค่นั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็สามารถควบคุมอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนักเบาโทนเสียงอยากให้มัน dark อยากให้มัน bright สว่างมืดทึบเราคุมได้หมดเพราะว่าเราแข็งแรงเรา control ได้ไง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็สังเกตว่าใช้โน้ตเดียวกับแบบฝึกหัดก่อนหน้านั้นเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนลมให้เหมาะสมกับอารมณ์ณเวลาตอนนั้นนะครับให้เหมาะสมกับอารมณ์เพลงนั้นนะครับโน้ตฟามีเลเพิ่มลมสักหน่อยหรือเราต้องเปลี่ยนแปลงลมอะไรสักอย่างให้มันเหมาะกับลักษณะของขนาดของท่อแล้วก็ระยะทางของท่อนะครับเสียงก็จะดีขึ้น intonation ก็ดีขึ้นด้วยนะครับมันช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่เสียงต่ำอย่างเดียวพอเสียงต่ำแข็งแรงเสียงสูงก็ดีขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องของเราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าเอ้แซกโซโฟนของเรามันเป็นทรงกรวยนะเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงลมสักอย่างเนี่ยก็ลองกดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้แบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้กันต่ออีกนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะ